Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ก็เข้าสู่การอ่านไพ่ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot คนและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่ให้กับชาวราศีกันย์นะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยานะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก แล้วก็เป็นการแบบว่าดูแบบว่าทั่วไปแบบ general reading เนาะ มันเป็นดูดวงแบบโดยรวม มันอาจจะเกิดขึ้นที่คุณก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นที่คุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นโปรดหยิบคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นกำไรชีวิตนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์ ทุกๆไลค์ ทุกๆ Subscribe ด้วยนะ ที่ทำให้โอ๊ตมันมีถึงวันนี้คือ หนึ่งพัน Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกๆพี่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านจริงๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกันถึงทุกวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่า โดยการอ่านไพ่ของโอ๊ตจะมีทั้งหมด สอง เฟสนะคะ คือหลุดเฟสหนึ่งก็คือคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่คนมีประเด็น แล้วก็ไปที่เฟสที่สอง คนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์กันดีกว่าว่า ในอดีตมันเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันนะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หน่อยจ้า อ่า สองเหรียญ The World หนึ่งดาบ ห้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญ คิงถือเหรียญ The Moon ใครบางคนในที่นี้ถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวหรือว่าสถานะความสัมพันธ์ดูนิ่งๆ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะ สำหรับคนที่มีคนคุยหรือว่าคนที่มีประเด็นอยู่ช่วงนี้เหมือนว่าคู่คุณไม่ค่อยได้สนใจตัวคุณมากขนาดนั้นเลย ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองบ่อยๆ แบบว่าเหมือนคู่คุณค่อนข้างที่จะแบบงานยุ่งหรือไม่ค่อยมีเวลาให้คุณอยู่บ่อยครั้งนะคะ มามาหายหายเป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ดูแล้วเหมือนตัวคุณคิดมากแล้วก็เครียดนะคะ น้อยใจอยู่บ่อยครั้ง ดูรู้สึกว่าถูกปล่อยทิ้งอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าต้องเริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้แล้ว The World ขึ้นกับหนึ่งดาบขึ้นแล้วก็มากับสองเหรียญ เหมือนสับสนว่าจะเอาไงต่อความรักความสัมพันธ์ดี เพราะว่ามันนิ่งเหลือเกิน มันไม่ดูแบบว่า feel good เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันดูนิ่งๆไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่โอ๊ตมองว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะมีอะไรที่ feel good เข้ามาเหมือนกันนะ คนที่คุณรอคอยนะคะ จะค่อยกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ แล้วก็ทำใจนิดนึง ยิ่งเป็นรักทางไกลก็ต้องทำใจ สำหรับใครบางคนที่ดีลกับชาวต่างชาตินะคะ ก็ต้องดูดีๆ ช่วงนี้เวลา timing อาจจะไม่ค่อยตรงรอยกันเท่าไหร่ ก็ต้องอดทนรอกันไปอีกแป๊บนึงนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งโอ๊ตมองแล้วว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ toxic อะไรขนาดนั้นมากเท่าไหร่หรอกก็แค่เป็นช่วงเวลาที่คุณนอยกับตัวเองอยู่บ่อยครั้ง เขาก็ take action คุณอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้สม่ำเสมอ แต่ก็ไม่ได้ว่าขาดหายไปนะคะ เขาก็มาบ้างไม่มาบ้างตามเวลาที่เขามีให้นะคะ ช่วงเวลานี้เขาอาจจะงานยุ่งหรือแบบเขาอาจจะมีเรื่องที่ปวดหัวกับตัวเขานิดนึงนะคะ ก็ต้องอดทนรอกันหน่อยนะคะ คิงถือเหรียญเขาบอกความรักของพวกคุณมันเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ ใครที่ดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเนี่ยอยู่เนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้น หรือชาวมังหรือชาวพฤษภเอ้ยหรือชาวมังกรเว้ยผิด หรือชาวกันเนี่ยอาจจะดีลกับชาวราศีกันย์ด้วยกันมังกรแล้วก็พฤษภนั่นแหละ แล้วก็ชาวราศีมีนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยเช่นกันนะคะ ที่มีประเด็นกับคุณช่วงนี้ต้องหาเวลาสัดสรรนิดนึง เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ อืม ขอดูหน่อยซิ ว่า ความรักมันจะไปไงต่อในเดือนนี้ ถ้าเดือนนี้โอ๊ตมองดูแล้วว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังไม่ได้พัฒนากันตอนนี้ แต่ว่ามันก็จะ feel good ดีกว่าเดิมนิดนึง ในส่วนที่สิ่งที่คุณเคยขอเข้าไปแล้วเขาไม่สามารถทำให้คุณ ในเร็วๆนี้เขาก็สามารถทำให้คุณได้แล้ว อืม แล้วก็สิ่งที่อะไรบางอย่างที่มันแย่ไปมันก็จะดีมากกว่าเดิมนะคะ อะไรที่เขาไม่เคยทำให้คุณ เขาจะเริ่มทำให้คุณมากขึ้นนะคะ อะไรที่ดูเงียบๆนิ่งๆไปมันก็จะเริ่มกลับมาดีเองนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขยายไพ่ให้หน่อยสองใบ โอเค เขาบอกว่าพยายามอย่าน้อยใจ พยายามอย่าเฟลไปเลย เรื่องของความรักมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยิ่งคุณไปเร่งสถานะความสัมพันธ์มันจะยิ่งจบไม่สวยนะคะ อืม The Moon บอกว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำใจ แล้วก็พยายามใจเย็นๆนิดนึง ใจคุณค่อนข้างจะร้อนนะคะ ช่วงเวลานี้ ก็มองดูแล้วว่าความรักของคุณจะต้องอยู่ในรูปแบบของการใจเย็นๆ นิ่งๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ดูแล้วมันไม่ได้ toxic อะไรขนาดนั้นหรอก มันเป็นช่วงของการที่เวลาของคนสองคนไม่เท่ากันแค่นั้นแหละ อะไรที่คุณเคยรอคอยเฝ้าเฝ้าหวังไว้มันจะเข้ามาหาคุณในวันที่ทุกอย่างมันลงตัวแล้ว โอ๊ตขอดูไพ่พลังงาน เอาคำบทสรุปหกใบหน่อยสิ มันจะเป็นยังไงต่อ ขอไพ่หกใบหน่อยค่ะ บทสรุป โอเค Justice นะ Judgment ขึ้น Queen ถือถ้วย แปดไม้เท้าขึ้นแล้ว มันจะมีการติดต่อสำหรับคนรักบางคนที่มีการรอกันเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของไทม์ไลน์ต่างๆที่มันไม่ตรงกันมันจะเริ่มดีมากกว่านี้ ขอให้คุณใจเย็นๆและพยายาม ควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึง เพราะว่าบางทีคุณจะมีอารมณ์น้อยใจน้อยอยู่บ่อยๆนะคะ The Sun ขึ้นมาแล้ว The Sun บอกว่าทุกอย่างมันจะเริ่มเฉิดฉายแล้ว อะไรที่มันมืดมนมันจะกลับมาดีอีกครั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ขอดู ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาสามารถเช็คที่ เว็บ ด้านล่างที่ description นะโอได้ปัก เว็บให้แล้วลองไปเช็คดู โอเค True Love แต่พูดผิดไม่ได้ดู เนี่ยชอบข้ามเพราะเวลาอ่านกลางคืนแล้วมันจะเชื่อแบบไม่ค่อยแบบเออมีสติขอดูไพ่พลังงานผ่าน Romance Angel Oracle Card หน่อย โอเค Family Issue Past Relationship โอเค ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาดีเอง ไม่ใช่หรอก ความรักความสัมพันธ์มันจะเริ่มกลับมาดี อะไรที่มันแย่มันจะเริ่มดีขึ้น True Love เขาบอกคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ Healing Family Issue เขาบอกว่าช่วงเวลานี้มันจะมีการเติมเต็มความหวังซึ่งกันและกันความรักของคุณมันจะไปตามที่คุณคาดหวังมากขึ้นนะคะ Past Relationship นะคะ คุณเหมาะสำหรับจะเจอความรักนะคะ มันจะมีการเติมเต็มความหวังซึ่งกันและกันนะคะ เออ <laughs> โอเค เนี่ยแหละอ่านตอนดึกมันจะมักไม่ค่อยมีสติสตังค์เท่าไหร่ อ่ะ มาดูไพ่กันต่อนี่ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขา เช็คที่เว็บด้านล่างได้เลยนะคะ ตรงที่โอได้ปักใน description นะ อ่า อาจจะดีลกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ชาวทอรัสราศีพฤษภนะคะ อควาเรียสราศีกุม แคนเซอร์กรกฎ ธาตุอากาศธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ไพซิสราศีมีน อาจจะดีลกับชาวราศีดังต่อไปนี้นะคะ พฤษภกันย์มังกรค่ะ แล้วก็ราศีเมถุนตุลและกุม <coughs> กรกฎมีนก็เป็นไปได้ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้นะ ว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้หรือเปล่า <coughs> อ่ะ ขอดูคนโสดดีกว่า เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลา คนโสดจ๊ะ คนโสดจ๋า คนโสดสถานการณ์ความรักคุณเป็นยังไงบ้างคะในอดีต เจ็ดดาบ ผิดหวังกับใครมาหรือเปล่าเนี่ย เหมือนคุณค่อนข้างจะผิดหวังและนอยกับใครบางคนมานะ คุณน้อยใจเขามากเลยล่ะ The Tower บางท่านเพิ่งจบกับความรักความสัมพันธ์มา หนึ่งเหรียญ มีใครบางคนคอยฮิวคุณนะ แต่พอฮิวเสร็จปุ๊บเขาก็จากไป ทำให้คุณรู้สึกเฟลและรู้สึกนอยอยู่บ่อยครั้ง อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีธนูก็เป็นไปได้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มีประเด็นกัน โอ้ยมองดูแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะจะมีใครบางคนที่เอ่อ ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณยังเป็นคนรักเก่าๆ ยังมีการส่องกันเกิดขึ้นอยู่นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณไปส่องเขาก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ไปเจอเรื่องที่มันเจ็บปวดหัวใจอยู่บ่อยๆนะคะ ช่วงเวลานี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องดูเอาว่าจะยังไงต่อนะจ๊ะ ซึ่งมองดูแล้วความรักของพวกคุณน่ะ มันยังอยู่ในช่วงของการที่ ยังไม่ใช่เวลาที่จะ มีความรัก แต่มันมีความรักเข้ามา แต่มันยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ ตัวคุณค่อนข้างจะไปโฟกัสเรื่องของการงาน การเงิน และความมั่นคงในชีวิตซะส่วนใหญ่ ชาวราศีกันย์ช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะบ้างานพอสมควร แต่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักนะ มีเข้ามาก็พร้อมที่จะคุยเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้คาดหวังกับมันมากขนาดนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ โอ๊ตมองดูแล้วว่าดูแล้วชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะไปทางด้านเฟสของการลงทุนการงานซะส่วนใหญ่ การหาเงินซะส่วนใหญ่ การใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะ ส่วนใหญ่ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของความรัก เพราะว่าตัวเองยังมีแผลใจอะไรบางอย่างอยู่ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะคาดหวังกับใคร ใครที่บางคนดีลกับชาวอายุคนที่อายุน้อยกว่านะคะ จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาอยู่บ่อยครั้งเนี่ย อาจจะต้องดูดีๆว่าเด็กคนนี้ค่อนข้างจะแสบนะ อืม หรือคนคนนี้แสบพอสมควรนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย แสบพอสมควร แล้วก็มีใครบางคนนะคะที่เป็นสถานะเพื่อนนะคะ ค่อนข้างจะเป็นห่วงคุณพอสมควร เขาแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า ก็ต้องไปดูเอานะ เพราะว่าเหมือนมีการแอบชอบของเพื่อนเกิดขึ้นนะคะ แต่เขาไม่กล้าบอกคุณหรอก เพราะเขากลัวเสียคุณไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ โอ๊ยมองดูแล้วว่าช่วงเวลานี้ก็ยังเป็นช่วงเวลานิ่งๆของคนอยู่ว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครในตอนนี้ ยังอยากอยู่กับตัวเอง อยากจะแบบว่าใช้ชีวิตหาความมั่นคงไปก่อน ความรักอาจจะเป็นแบบว่าเข้ามาเป็นท้ายสุดท้ายที่คุณอยากจะคาดหวังกับมันเลย ตอนนี้ก็คือคาดหวังของหน้าที่การงาน การเงินและส่วนใหญ่ ช่วงเดือนนี้ค่อนข้างจะมั่นคงในเรื่องของเงินอู้ฟู่นะคะ แต่ก็ระวังเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาดในเรื่องของการใช้อารมณ์มากเกินไปในงานนะ อาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต้องดูดีๆในเรื่องของงานในเรื่องของการใช้อารมณ์ตัวเองนะคะ บางทีการที่คุณคาดหวังอะไรมากเกินไป แล้วคุณมั่นใจมันมากๆอ่ะ มันอาจจะไม่เป็นตามที่คุณหวังก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีการแบบเป็นกลางนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องของการ เขาเรียกอะไรอะ เรื่องของการดูงงดูงานดีๆนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรจากสิ่งที่คุณเห็นนะคะ หาข้อมูลให้ละเอียดก่อนนิดนึงในการทำอะไรนิดนึงนะ อันนี้เราเตือนถึงเรื่องของงานนะ เพราะว่าดูแล้วท้ายความรักไม่ค่อยจะมีอะไรที่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่มันโดดเด่นทั้งเรื่องของงาน เราก็เลยเตือนด้านนั้นจริงๆ โอเค ไหนดูเอาคำหน่อยซิ เอาคำมันจะเป็นยังไงต่อคะ Five of Cups High Priestess Wheel of Fortune เด็กถือเหรียญ Justice King ถือไม้เท้า เรื่องของสถานการณ์ความรักนะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่าบทสรุปออกมาว่ายังไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่กับใครได้ เพราะยังมีปมความรักเก่าๆอยู่ ยังลืมอะไรไม่ได้ ยังมีอะไรคาใจอยู่ในใจอยู่ คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ มาคุยเล่นเฉยๆแต่ก็ยังไม่แบบว่าชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้นะ ดูดูคุณก็น่าจะรู้แล้วคุณก็เลยตัดสินใจว่าไปเอาทางด้านของการเงินกับการงานดีกว่า คิงไม้เท้ามาบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะบ้างานพอสมควรในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ โฟกัสแต่เรื่องของงานและส่วนใหญ่ในเรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของการก้าวหน้าในชีวิตไปปักทางด้านนั้นซะส่วนใหญ่ คนเข้ามาก็มีนะคะ แต่ตัวคุณก็ยังเลือกที่จะคุยคุยก่อนยังไม่ได้ชัดเจนอะไรในตอนนี้ในเรื่องของ ความรักนะคะ ก็ต้องดูต่อไปว่าจะยังไงต่อเนาะอืม แต่เดือนนี้ก็ให้ไปโฟกัสเรื่องของการงานอย่างที่คุณอยากจะโฟกัสไปก่อนแล้วกันนะคะ ความรักอาจจะยังไม่ใช่เวทีของคุณนะคะ แต่มันจะมาในวันที่ใช่ของมันจริงๆ ก็รอเวลามานิดนึง ตอนนี้ก็พยายามประคับประคองตัวเองให้มั่นคง แล้วก็ทำตามแผนเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดนะคะ บางทีความรักก็มีเข้ามาแล้วแหละ แต่ยังไม่ถึงเวลาของมัน คุณอาจจะพบเจอคู่คุณแล้วแหละ เออ แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่มีความรู้สึกที่จะแบบแรงกล้าที่จะ spark กันในช่วงเวลานี้นะคะ มันก็เลยเป็นช่วงของการที่ความรักยังดูแบบนิ่งๆอยู่นะคะ เมื่อใดวันหนึ่งที่มันสามารถถึงเวลาของมันที่มันสุกงอมแล้วนะคะ เขาจะทำทำให้คุณรู้เองว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะ อ่ะ ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อย Oracle Card เดี๋ยวจะบอกอะไรกับคุณคะ Past Life Relationship อืม Healing Family Issue ค่ะ Wedding ค่ะ โอเค ความรักนะคะ มันอยู่รอบตัวคุณนะคะ อยู่ที่คุณจะโฟกัสหรือไม่โฟกัสนะคะ ถึงเวลามันจะมาของมันเองนะคะ Past Life Relationship มันจะเจอคนที่ตรงใจตรงสเปค แล้วก็ได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์แบบว่าครึ่ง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 ให้กันและกันเป็นการแบบว่า เป็นอีกครึ่งหนึ่งของหัวใจให้กันและกันนะคะ Healing Family Issue เขาบอกว่ามันจะมีใครบางคนที่อยากจะ commitment กับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Wedding ขึ้น จะมีการคบหาดูใจแล้วก็ได้แต่งงานกันนะ แต่ว่าถึงขั้นยังแต่งงานไหมก็น่าจะถึงขั้นแต่งงานแหละ แต่ว่าก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะมีปัจจัยภายนอกอะไรที่มาทำให้ผลกระทบของคนสองคนหรือเปล่านะ ก็ต้องดูกันต่อไปก่อน ขอดูไพ่ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ที่โอได้ปักใน description นะคะ คลิกที่ description คลิกที่ description แล้วก็จะเจอ เว็บด้านล่างนะคะ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณและของเขาให้เรียบร้อยนะ ราศีแรกธาตุ ลมค่ะ มิถุนตุลกุม ธนู สกอร์เปียน พิจิก ทอรัส ราศีพฤษภ อควาเรียส ราศีกุม ไพซิส ราศีมีน ลัคนา ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ เขาอาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ มิถุน ตุลกุม พฤษภ มีน พิจิก ธนู ก็เป็นไปได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟัง เรื่อง guideline หนึ่งเรื่องที่เอาไปปรับใช้กับชีวิตคุณนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ